คือพี่เอกบอกว่าที่นี่เป็นจุดที่เขาถ่ายรายการเพลงของ YOASOBI
แล้วพี่เอกอยู่ไหนวันนี้
พี่เอกก็คือไม่มาด้วย
<laughs>
เป็นคนชวนมาแต่ไม่มา เวลาเราไปที่แบบเที่ยวตาม architecture ต่างๆ ก็จะไปสัมผัส เอาหน้าไปแนบอะไรอย่างนี้
7分発、各駅停車、府中本町行きです。
บัตรนี้ก็ใช้ได้ถึงวันนี้พอดีเลย ก็เดินทางมาถึงที่ไซตามะได้ จากฮอกไกโดเลยนะเนี่ย
ฟรีตลอดทาง แต่เสียตังค์ไปแล้วทีเดียวก้อนใหญ่
<laughs>
ช่วงคุยเล่นระหว่างเดินไปเพราะว่าเดินนานมาก
เดินประมาณ 13 นาที
อ่าทำไมเราถึงมาที่นี่กันครับ
เพราะว่าอะไรอะสถาปัตย์สวยงาม แล้วก็เพิ่งเปิดใหม่ด้วย
จริงๆเราได้ยินมาจากพี่เอกหรือเปล่า
คือพี่เอกบอกว่าที่นี่เป็นจุดที่เขาถ่าย รายการเพลงของ YOASOBI
อืม
เป็นห้องสมุดขนาดยักษ์ที่นี่
沈むように溶けてゆくように染み
เราเห็นภาพก็คือยิ่งใหญ่อลังการ ก็เลยอยากมาดู
แล้วพี่เอกอยู่ไหนวันนี้
พี่เอกก็คือไม่มาด้วย
<laughs>
เป็นคนชวนมาแต่ไม่มา
มีอะไรน่าสนใจอีกครับ
นอกจากที่จะเป็นที่ถ่ายทำของ YOASOBI แล้วอะก็ยังเป็นมีแวนโกะนิทรรศการแวนโกะจริงตอนแรกอะเขาปิดไปแล้วนิทรรศการ ตอนแรกก็แบบอยากดูแต่ว่ามันปิดไปแล้วจองไม่ทัน พอใกล้ๆจะมาแล้วอะใกล้ๆจะมาญี่ปุ่นอะก็เปิดเว็บดูอีกทีนึง ปรากฏว่าเขาขยายเวลานิทรรศการขึ้น
อ่าฮะ
ก็เลยแบบเอ้ยโชคดี ก็เลยเปลี่ยนแผนมานิทรรศการแวนโกะด้วยดีกว่า ก็นอกจากนิทรรศการแวนโกะแล้วอะก็ยังมีteamLab เป็นเหมือนแบบเป็น landscape teamLab คือเขาจะมีการแบบจัด lighting ที่ด้านนอกอะexterior แล้วก็มีแบบเรียกว่าอะไรอะไฟสวย
เหมือนเป็นจัดไฟในป่าเนาะ
ๆก็
นี่คือที่พูดมานานๆเนี่ยยังไม่ถึงครึ่งทางนะ
ตอนนี้ก็หอบมากแล้ว หมานี่คือดมทุกที่เลย เอาฉี่แล้ว จะฉี่ทุกที่ไม่ได้นะ เมื่อกี้ก็ฉี่ไปแล้วไม่ใช่หรอ
<laughs> นี่คืออาณาเขตของฉัน
<laughs> เดินแซงละกัน หมามันจะฉี่ทุกเสาไฟฟ้าเลย เจอบ้านที่เอาถังแก๊สมาทำเป็นตู้ไปรษณีย์ ตู้รับจดหมาย ตลกเดียว ดูแข็งแรงมาก
พอเขาโทรมาเรียกเขาก็หยุด
ที่นี่คนเดินเท้าเป็นใหญ่นะ เดินไปทางไหนรถก็จะหยุดให้เสมอ ไม่ต้องกลัวถูกรถชนเลย แต่ต้องเดินระวังหน่อย เพราะว่าตอนนี้ไม่มีฟุตบาท
คือถ้าเราผิดเขาก็พร้อมจะบีบแตรไล่อย่างดุดันนะฮะ
เฮ้ยถึงแล้วเปล่า
ถึงแล้ว
เฮ้ยไม่น่าเชื่อว่าเมืองที่มันดูแบบถนนเล็กๆอ่ะ ปุ๊บเดินมาแล้วจะเจอสิ่งนี้ และตอนนี้เราก็มาถึง KADOKAWA Culture Museum แล้ว ที่นี่ก็ยิ่งใหญ่อลังการมาก ออกแบบโดย Kengo kuma กับ kajima design คือที่นี่เป็นทั้งแบบห้องสมุด เป็น museum เป็น exhibition hall
อือหือ
แล้วก็มีวัดด้วย วัดเนี่ยจะมีความแบบ modern มาก อันนี้คือวัดนะ เออวัดแบบสมัยใหม่เลยอะคือปกติวัดญี่ปุ่นจะมีโทริอิสีแดงๆใช่ป่ะ แต่ที่นี่เป็นแบบนี้ เป็นโครงเหล็ก คิดว่าเขาน่าจะรอปลูกต้นไม้ให้มันเต็ม กลายเป็นสีเขียวหรือเปล่า
อืม
มันดูเป็นแบบ Public Space ที่แบบว่าคนในเมืองคนในชุมชนเขาจะมาเที่ยวเล่นที่นี่ได้อะเออมันดีมากเลย แต่มันไม่ได้เข้าฟรีนะ มันเสียเงินค่าเข้าห้องสมุด แต่ว่าน่าจะมีสมาชิกรายปีมั้งสำหรับคนญี่ปุ่น
อืม
แต่ถ้านักท่องเที่ยวอย่างเรามาก็จองบัตรมาก่อนล่วงหน้า เพราะว่าจองในเว็บจะถูกกว่าหน้างาน เหมือนจะถูกกว่าประมาณ200 เยนประมาณเนี้ย เราอะจองเข้าแวนโกตอนเที่ยง ตอนนี้ประมาณ10 โมงกว่าเอง ก็เดี๋ยวไปที่วัดก่อนละกันเนาะ คือนอกจากมาดูนิทรรศการในข้างในแล้วอ่ะ ก็ต้องมาดูตัวสถาปัตยกรรม เวลาเราไปที่แบบเที่ยวตาม architecture ต่างๆ ก็จะไปสัมผัส เอาหน้าไปแนบอะไรอย่างงี้ <laughs> อันนี้เป็นหินจริงเลยอ่ะ สุดยอด นี่เป็น facade หินจริงแล้วคือแบบดูความหนาหินดิ มันมีความแบบโห
ลึกเข้าไปเยอะนะ
ลึกเข้าไปเยอะมาก น่าจะกี่เซนอะ น่าจะ5 เซน6 เซนได้เลยนะเนี่ย แล้วคือทั้งหมดเนี้ย เป็นหินอะ สุดยอด
ทั้งหลังเลย
ทั้งหมดเป็นหินจริง สุดยอดมาก ดูแบบเขาสามารถต่อรอยต่อหินแบบคือตึกมันจะเป็นเหมือนแบบพับๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาก็ตัดหินมาให้มันตรง
อ่า
พอดีเป๊ะอะ ต้องแบบมีความละเอียดแม่นยำสูงมากเลย ในการทำตึกนี้ แล้วตรงนี้เขาก็จะมีแบบเป็น reflecting pool ก็คือเป็น มันไม่ใช่สระน้ำอะมันเป็นแค่สระตื้นๆ ที่เอาไว้ให้สะท้อนกับอาคาร
อ่า
ให้ความสวยงาม คิดว่าตอนคืนเขาน่าจะเปิดไฟตรงกลมๆนั่นแหละ มันก็จะมีความแบบน่ารักน่ารักเหมือนเป็นดวงดาวอยู่บนน้ำอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
อื ม
และนี่ก็คือนิทรรศการแวนโกะที่เรากำลังจะไปกัน เขาให้เดินลงไปตรงนี้ เจอกับแวนโกะอันยักษ์เลย เดี๋ยวลงไปข้างล่างนี้ก็จะเจอกับนิทรรศการแวนโกะแรก ตอนนี้เราก็ดูนิทรรศการแวนโกะเสร็จแล้ว แล้วก็ดูห้องสมุดที่ถ่ายมิวสิกวิดีโอของ YOASOBI เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเขาไม่ให้ถ่ายวิดีโอนะ ก็เลยเดี๋ยวจะมาฝากเป็นรูปภาพละกัน ก็ตอนนี้กำลังรอเวลาตอนกลางคืนแบบมืดๆหน่อย เพื่อที่จะดูteamLab เป็น landscape ตรงนี้ อันนี้คือตอนสว่างจะเป็นแบบนี้ ตอนคืนน่าจะมีไฟแบบวูบวาบวูบวาบแบบteamLab อะเนาะก็รอดูเพราะไม่รู้เลยว่าจะเป็นยังไง แต่ว่าตอนนี้ก็เมื่อยมากยังไม่มีที่นั่งเลยอะเป็น <laughs> สวนสาธารณะ เดี๋ยวลองเดินดูไปเรื่อยๆก่อนละกัน แล้วก็ข้างหน้าที่เห็นตอนนี้มีคือเป็นคาเฟ่ คาเฟ่ที่ทำมาจากแผ่นไม้อัด ดีไซน์คือง่ายมากเลยนะ เอาจริงแล้วก็ดูแบบประหยัดมาก ส่วนเอาแผ่นไม้มาแบบเรียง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 กันอะ ง่ายดีนะ มีขายซาลาเปาด้วย เหมือนเป็นไส้หมู ไส้เนื้อ ไส้เนื้อกับไส้ถั่วแดง ตอนนี้เราก็อยู่ในteamLab Landscape แล้ว เขาก็อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอได้นะ ก็จะได้เห็นแสงสีอันวิบวับสวยงามตระการตา คือของจริงมันสวยมากเลย แล้วก็ไอ้ลูกกลมๆเนี่ยเขาก็บอกว่าจับได้แล้วก็ผลักเล่นได้แต่ว่าอย่ารุนแรงมากเพราะว่าข้างในมันมีไฟ
สาธิตวิธีเล่นหน่อยฮะ
เอาลูกไหนดี คือมันแข็งนะมันไม่ได้นุ่มอ่ะ ก็อย่าไปจับแรงมากมันมีไฟอยู่ข้างใน และนี่ก็เป็นบรรยากาศตอนยามค่ำคืน ก็ยังไม่ดึกนะ นี่เพิ่ง 5:30 เอง แต่ว่าท้องฟ้าก็ได้มืดไปหมดแล้ว นี่ก็กำลังจะกลับที่พักแล้วแหละ เพราะว่าคืนนี้มีรายการเพลงที่จะต้องไปดู 4 ชั่วโมงรวด ตอนกลางคืนเขาก็เปิดไฟจริงๆด้วยเนาะ ก็จากลากันไปพร้อมกับภาพตอนกลางคืนของ KADOKAWA Museum ละกัน บ๊ายบาย ไม่เห็นอะไรเลย